สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ ออกงานมาหลายวันครับเจ้าก้านยาวครับหลังจากเสร็จภารกิจ ทำบังเกอร์ ก็จอดยาวเลยนะ รวมประมาณเกือบ10 วันได้ครับ วันนี้ เลยพาเจ้าก้านยาวออกมายืดเส้นยืดสายสักหน่อย ที่ตรงนี้ ผมเคยทำมาแล้วครับตอนนั้นมารื้อเศษปูนนะ เศษปูนออกแล้วก็เอาดินมาถมครับ นี่ฮะ ที่ทำก็ อยู่บริเวณวัดครับ สถานที่ทำนะอยู่วัดครับ นานทีออกงานที ก็มาออกยืดเส้นยืดสายอยู่กับวัดนี่นะฮะ เอามาทำการรื้อดินออกครับเนื่องจากว่า มันอยู่ใกล้สถานที่ ทำครัวครับ สถานที่ทำครัวครับตรงนู้นครับ แล้วก็จะทำสร้างห้องน้ำพอดีเขาว่ามันอยู่ใกล้เกินไปครับ มันอาจจะมีกลิ่น ส่งไปครับเวลาทำครัวฮะทำกับข้าวทำอะไรก็เลยย้ายครับย้ายที่ทำห้องน้ำใหม่ ย้ายไปก็ย้ายไม่ไกลฮะย้ายมาทำอยู่ประมาณ ช่วงนี้ฮะแทงน้ำเนี่ยฮะ นี่ขยับออกมาหน่อย ทีนี้ทำยังไงล่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ดินหายากซะเหลือเกิน จะเอาดินมาเทก็มีแต่ดินที่ไกลๆครับราคาก็แพง ช่วงนี้นะก็เลยเอาดินตัวนี้แหละ ที่เคยเทไว้นี่แหละ ย้ายออกมาฮะ ย้ายรื้อออกมาฮะ เอามา ถมตรงนี้ฮะเพราะว่าโครงการทำ ห้องน้ำมันมาแล้วฮะต้องรีบทำครับมีงบแล้วนี่จะทำห้องน้ำตรงนี้ ก็เลยต้องโยกดินตรงนี้แหละที่เคยเอาเศษปูนออกแล้วเอาดินมาถมทับอีกทีฮะ ช่วงนี้อาจารย์ทุยก็กลับมาแล้วครับ กลับมาขับให้ฮะ ไม่มีงานก็ไปกรีดยาง ถ้ามีงานก็เรียกตัวฮะเพราะว่า บ้านอาจารย์ทุยก็ไม่ห่างจากบ้านผมสักเท่าไหร่ ห่างกันแค่ประมาณ4 กิโล 5 กิโลฮะ มาตอนไหนก็ได้วันไหนไม่มีงานก็เข้าสวนไปกรีดยาง แต่ต้องบอกล่วงหน้านะ ไม่ใช่จู่โจมครับต้องบอกล่วงหน้าเพราะว่าแกจะได้ไม่ไปสวนฮะแกจะได้มาขับรถให้ฮะ อ่ะก็ถือว่า มีรายได้เสริมช่วงหน้าฝนครับ เนี่ย ช่วงหน้าฝนงานแม็คโครมีน้อยแกก็เข้าสวนไปกรีดยางฮะ ถ้ามีงานก็โทรได้เลยเรียกได้เลยฮะ ปรับพื้นที่ฮะนี่ห้องครัวฮะ ไอตอนทำนี่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ได้ประชาคมกันหรือเปล่า นี่ ต้องมาเสีย น้อยเสียมากครับนี่ แต่งานนี้ผมก็ ไม่ได้เอาอะไรมากมายฮะถือว่าช่วยๆกันทำบุญไป ขอให้ได้แต่ค่าน้ำมันฮะ เพราะว่าก็สงสารเขาเนาะ ชาวบ้านกว่าจะได้เงินทำบุญกันมา มาลงทุนมารื้อเศษปูนเอาดินมาถม พอผลสุดท้าย ไม่ลงรอยกันไม่ลงตัวกัน ก็เลยต้องทำการย้าย ซึ่งจะทำให้เปลืองค่าใช้จ่ายไปอีก ก็เห็นใจครับเห็นใจพวกที่ทำบุญนะเนาะ ก็ช่วยๆกันไปพอได้ค่าน้ำมัน อันนี้ถึงขั้นมาคุยกันเลยนะ มาปักหลักกันเลยถ่ายรูปกันเลย จะไม่มีการ ย้ายอีกแล้วนะ เพราะว่ามันทำให้เสียเงินฮะ เห็นใจแก่คนบริจาคเงินครับโอ้ยบริจาคแล้วบริจาคอีก ทำไปแล้วก็ต้องมารื้ออีกอย่างเงี้ยก็เห็นใจนะเห็นใจกับคนที่ ร่วมทำบุญครับแต่ตอนเนี้ยตกลงกันเรียบร้อยแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีย้ายไปไหนอีกแล้ว ของเก่ามันอยู่ติดกับครัว เดี๋ยวครัวทำกับข้าวแล้วจะมีกลิ่น เลยทำการโยกย้ายดินครับ ดินผมดูแล้วไม่น่าจะพออะ แต่ ด้วยคณะกรรมการก็เลยบอกว่านู่น ไปเอาอยู่ตรงนู้นก็ได้ ข้างๆสระนะข้างๆบ่อดึงมาเลยเอาดินมาเลยเพราะเข้าใจอยู่ว่า ดินตอนนี้มันหายาก จะเอามาก็มันราคาแพงซะเหลือเกิน เอาไว้หน้าแล้ง ค่อยมาถมกับตรงนี้ก็ได้ฮะ ไอ้ตรงนี้งานด่วนจะรีบทำห้องน้ำครับ เดี๋ยวปัจจัยหมดต้องรีบทำห้องน้ำก่อน ยังปกติดีครับช่วงนี้เจ้ากันยาวทีมงาน พร้อมผมยังปกติอยู่ยังสบายดีฮะ มีแต่กินกับนอน งานไม่ค่อยได้มีทำครับช่วงนี้ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นอะไรที่ต้องคอยเฝ้าระวังครับบ้านผมอยู่ติดชายแดนเขมรครับ คนก็เลย ไม่อยากจะทำอะไรตอนนี้ ลงทุนไปแล้วถ้าเผื่อมีการยิงขึ้นมา มันก็จะยากอีกก็เลยระงับไว้ก่อนช่วงนี้งานแม็คโครก็เลย มีน้อยฮะ มีน้อยซะเหลือเกินฮะ เพราะว่าคนก็ไม่กล้าลงทุนเนาะยังมี กลัวจะมีสงครามกลัวจะมีการยิง ก็เลย งานก็เลยซบเซาไปฮะช่วงนี้ซบเซาไป ขอให้ ยุติกันดีๆไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเพื่ออะไรมันจะดีขึ้นมาฮะช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่แถมยังมี ภัยสงครามมาอีก ไหนจะฝนตกน้ำท่วมภาคเหนืออีกโอ้หลายปัญหาเสียเหลือเกินช่วงนี้ อ่ะแต่ผมก็เอาใจช่วยนะ ทุกภาคครับ ไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ฮะฝนตกน้ำท่วมกัน ส่วนผมก็ ต้องคอยเฝ้าระวังลูกปืนนี่นะฮะ แต่ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะตกบ่อยซะเหลือเกิน แทบจะทุกวันครับ ไม่มากก็น้อยฮะฝน ตกแทบจะทุกวัน ไม่มากก็น้อยฮะ บางเช้านี่ทำนานี่ ต้องสูบน้ำในนาออกเลยนะ หว่านข้าวไปแล้วน้ำท่วมนาฮะ ก็สูบกันบางคนก็ทำไป 2-3 รอบแล้วโอ้ อะไรมันจะยากขนาดนี้ทุกอย่างครับ ยากไปหมด อ่ะแต่ผมก็ขอเป็นกำลังใจช่วยนะ วันนี้ก็ วอร์มอย่างน้อย เดือนหนึ่งได้วอร์มสักครั้งสองครั้งก็ยังดีนะ รถเนี่ยถ้าจอดไว้เฉยๆเนี่ยไม่ดีนะ จอดเฉยๆเนี่ยไม่ดีนะ มันจะมีการสึกเหมือนกันนะ เหมือนลูกยางเหมือนโอริงเนี่ยไม่ได้ยืดหยุ่นเนี่ย มันก็จะทำให้ลูกยางแข็งตัวได้ฮะ เวลาออกงานมาปุ๊บนี่ก็เดี๋ยวซีลรั่วมั่งอะไรบ้าง แต่ถ้าได้วอร์มเงี้ยเดือนละ2 ครั้งเนี่ยก็ยังดีนะเหมือนอบอุ่นร่างกายไปในตัวฮะ อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ยังเข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ